สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่วัดสแกนะครับพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ปีสองห้าสองศูนย์นะครับ ปีสองห้าสองศูนย์ ดูนะครับสวยเดิมเลยครับพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่วัดสแกนะครับ ปีสองห้าสองศูนย์นะครับ สวยๆเดิมๆหูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ เขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ดูครับ เป็นรูปดอกบัวสองฝั่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกครับพี่ดูครับต่อเต่ามีขีดนะครับ นะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับพศสองสี่เจ็ดสามนะพี่ดูครับมีขีดระหว่างเลขสองกับเลขสี่นะจะมีขีด นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับที่ทอทหารก็มีขีดนะพี่ผมเอาหกร้อยนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ผมเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพศสองสี่หกห้า ดูครับสวยมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับพศสองสี่หกห้านะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ดูครับมีอันนี้เป็นบล็อกโมเต็มนะพี่บล็อกโมเต็มครับจะมีโมขาดกับโมเต็มนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีพศสองสี่หกห้านะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับพี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่องค์นี้เลี่ยมทองแท้นะพี่เลี่ยมทองแท้นะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับดูครับสมวยสวยมากพี่สวยมากเลยพี่ดูครับจมูกครับโด่งๆเลยพี่ ดูครับ ดูเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ แล้วพี่เส้นขนแมวเต็มเลยพี่โดนฝ่ามือก็จะมีเส้นขีดๆเห็นไหมพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับ จะมีเส้นทางรถไฟอย่างงี้พี่เห็นไหมพี่ จะมีเส้นขีดทางรถไฟนะครับเห็นไหมครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเลี่ยมทองแท้นะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่รายการนี้ผมเอา เก้าพันห้าร้อย บาทพี่เอา เก้าพันห้าร้อย พี่ทองไม่รู้ว่าหนักกี่กรัมนะพี่ดูครับไม่รู้ว่าหนักกี่กรัมนะพี่เป็นทองแท้แน่นอนนะพี่ ไอ้เปอร์เซ็นต์นี่ก็ไม่รู้นะพี่เป็นกรอบสำเร็จนะไม่รู้ว่าเขา กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะครับดูครับดูครับปีศูนย์ห้าพิมพ์เล็กนะพี่ดูครับพี่สังเกตที่เส้นขนแมวเห็นไหมวิ่งเต็มเลยนะพี่ดูครับ ดูครับปีศูนย์ห้านะพี่หลังหนังสือนะครับบล็อกวอจุดนะครับ ดูครับเป็นบล็อกวอจุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่พี่ดูที่วอแหวนครับเหมือนมังกรคาบแก้วพี่ดูครับเห็นไหมพี่ เหมือนมังกรคาบแก้วเลยนะพี่ดูครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลยพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่เลี่ยมทองแท้นะพี่เลี่ยมทองแท้นะครับ ดูครับเอาเท่ากันพี่เอา เก้าพันห้าร้อย บาทพี่เอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะพี่สวยมากพี่ ดูครับ ดูครับ ดูครับผมเอา เก้าพันห้าร้อย นะพี่เลี่ยมทองแท้ทั้งคู่นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ฝังตะกรุดด้านล่างนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ นิ้วเรียวยาวคมชัดดูครับเส้นขีดที่หูนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับ มีเส้นผมด้วยพี่มีเส้นผมด้วยพี่ดูครับ ดูครับพี่เห็นไหมครับมีเส้นผมด้วยนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่อ่าอันนี้เป็นหลวง ปู่จีนหรือปู่ไข่นะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับพี่ ดูครับ อันนี้เขาเรียกว่าปู่ปู่จีนหรือปู่ไข่นะพี่ เหมือนปู่ไข่เลยนะพี่สวยพี่เป็นพระปิดตาเก่ามากเลยพี่ดูครับ เก่ากึกพี่เป็นพระปิดตาไข่ผ่าซีกนะพี่ดูครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับเป็นพระปิดตามนะครับสวยๆเดิมๆพี่ไม่ปูไข่ก็ปูจีนนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่พิมพ์ขอเบ็ดนะครับพศสองสี่หกเก้านะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูครับดูครับมีขีดที่บอใบไม้เห็นนะพี่มีขอเบ็ดตรงนี้พี่ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงนะครับ ดูครับสวยเดิมเก่าๆเลยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะพี่ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ เป็นเหรียญอ่า เสมารุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอ่าพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นพระสมเด็จเกตชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ดูครับสังเกตนะพี่จะมีเส้นอยู่ใต้ล่างอีกหนึ่งเส้นนะพี่เห็นนะพี่ ครับจะมีเส้นใต้ล่างอีกหนึ่งเส้นนะครับพี่ดูครับเห็นนะพี่ สวยพี่ดูครับดูครับเป็นพระสมเด็จ เกตชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะพี่ดูครับได้มาสององค์นะพี่วันนี้ผมได้ หกชั้นมาหนึ่งองค์เจ็ดชั้นหนึ่งองค์นะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเก่าๆพี่เก่าๆเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับดูครับ ปีหนึ่งแปดนะพี่ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับจะมีเม็ดผดแล้วมีขีดลงมาเห็นนะพี่ดูครับ ดูครับพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ ต่อโค้ดตัวนะด้วยนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมครับมีตัวทอด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ ดูนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับมีขีดตรงนี้ครับ ดูครับแล้วก็มีขีดตรงนี้พี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ ดูครับสวยมากเลยครับดูครับ ครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะปีสองสี่หกหกนะครับดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูครับเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญอ่าเสมานะพี่ เขียนว่าพระไพโรจน์นะพี่ดูครับพระไพโรจน์นะพี่ นะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญเสมาพี่ วัดสวนส้มนะพี่ปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับพี่ดูครับงานผูกราชสีมานะพี่ดูครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับ ปีศูนย์หนึ่งนะพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นผมดูน่าจะเนื้อนวะนะพี่เป็นรุ่นเฉลิมพลนะครับตอกคำว่าเฉลิมพลเนี่ยพี่แล้วก็ตอกชอชิงนะครับดูครับ ดูด้านหน้าพี่ด้านหน้านะครับเป็นผมดูเป็นเนื้อนวะโลหะพี่ดูครับตอกชอชิงนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับสวยมากเลยพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเฉลิมพลนะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่ผมเอาแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่สวยมากพี่เนื้อนึกว่าทองคำเลยพี่ดูนะครับเป็นบล็อกทองคำด้วยพี่บล็อกทองคำนะพี่ดูครับมีเม็ดผดอย่างนี้แล้วมีขีดอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วมีเส้นขนเส้นขีดที่บ่านะครับพี่สวยเดิมพี่ดูครับแล้วจะมีเส้นรัศมีวิ่งรอบเลยพี่ดูครับ สวยพี่ดูครับสวยเลยครับดูครับ ดูครับสวยเลยครับพี่ ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอาหกร้อยพอพี่เป็นเนื้อ ชุบทองนะพี่ผมดูเป็นเนื้อชุบทองพี่แต่ถ้าเนื้อทองคำงานเข้าเลยพี่เอาหกร้อยพอพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับ เป็นหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ ดูครับด้านหลังนะครับ ดูครับพี่ สวยเดิมพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นจอบหลวงพ่อไปพี่ดูครับได้มาสององค์นะครับนะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปให้ดูทีละองค์นะพี่อันนี้สภาพสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับแต่ได้มาบิดเบียดทั้งคู่เลยนะพี่ดูครับ ดูครับพี่สวยมากเลยครับ ดูครับพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับองค์นี้สภาพสวยแชมป์เลยครับปศสองสี่เจ็ดแปดนะพี่ดูครับ ดูครับ มีรอยเชื่อมปิงนะพี่เป็นหล่อโบราณนะพี่จะมีร่องรอยการประกบนะพี่ถ้ามีสองด้านนะพี่มีสองด้านนะนะพี่ จะเป็นประกบนะพี่สวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ได้มาเบียดแล้วพี่แต่เอาละแค่นี้พอพี่แพงไปก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะพี่ดูนะครับสวยมากพี่ดูนะครับองค์นี้ก็สภาพใช้นะพี่ ดูครับ นะครับองค์นี้สภาพใช้พี่ดูครับ ดูครับมีรอยเชื่อมปิงดูนะครับสวยเดิมพี่ ดูครับพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับดูครับ ดูครับมีรอยเชื่อมปิงเลยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูครับผมเอา หกร้อยนะพี่เอาหกร้อยพี่ได้มาเบียดจริงๆพี่คู่นี้ครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่สวยเดิมเลยครับพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยมากพี่สวยมากดูด้านหลังนะครับ ดูครับ มี ดูครับมีเส้นทางรถไฟเห็นไหมพี่มีเส้นทางรถไฟนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับดูขอบนะครับ ดูครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้จะเป็นบล็อกดอกจันโค้งนะพี่สวยๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับหูเชื่อมนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเป็นขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะครับพี่ครับเป็นบล็อกดอกจันโค้งนะพี่ตัวหนังสือก็โค้งนะครับดูครับ กระไหลเก่าๆเลยพี่รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เก่ามากพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่ผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาสามเกลอนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับเป็นของหลวงพ่อทานะครับ ครับเป็นพระปิดตาสามเกลอหลวงพ่อทาพี่เก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ดูครับเก่ากึกเลยพี่ดูครับเขาเรียกปิดตาสามเกลอบางคนสมัยก่อนเขาเรียกปิดตาสามพี่น้องนะพี่คนสมัยก่อนก็จะเรียกประมาณนี้นะครับพี่ เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง โอ้กิ่งดังดีจังเลยพี่ กิ่งดังดีจังเลยพี่ดูครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะพี่ก้นเงินนะพี่เนื้อนวะก้นเงินนะพี่ต่อโคตรศาลานะครับดูครับต่อโคตรศาลานะพี่คมชัดเลยนะครับดูครับสวยมากพี่องค์นี้ถือว่าสวยเลยครับดูครับ ดูครับสวยมากเลยพี่ ดูครับ ตอกตัวนะข้างหลังด้วยพี่ตอกตัวนะข้างหลังด้วยพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่าหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาสององค์แต่คนละเนื้อกันนะพี่ได้มาสององค์แต่คนละเนื้อกันนะพี่ กิ่งดังดูครับ ดังดีจังเลยพี่กิ่งดังดีจังเลยพี่ดูครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองพี่เป็น คอแอลครับนิยมสุดของปีหนึ่งห้าครับดูครับดูครับพี่ดูตาจะเป็นสองชั้นแล้วก็มีหัวตานะพี่ดูครับสวยพี่ดูครับคอแอลลึกๆเลยพี่ดูครับแขนตะไบนะพี่สวยเลยครับ ครับเป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกหน้าใหญ่กับบล็อกหลังนะพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังแบบนี้พี่ ดูครับสระอีจะเหมือนลูกศรธนูพี่สระอีจะเหมือนลูกศรธนูนะครับ ดูครับ ดูครับต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะพี่ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะพี่สวยนะพี่เอาแปดร้อยบาทนะครับเอาแปดร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะพี่องค์ที่สองเป็นอัลปาก้านะครับดูครับสวยทั้งคู่นะพี่สวยทั้งคู่นะครับดูครับ ดูครับสวยมากเลยครับ ดูครับตาเป็นสองชั้นแล้วก็มีหัวตาเห็นไหมพี่ ดูครับสวยพี่องค์จะอ้วนล่ำนะพี่ หนึ่งห้าองค์จะอ้วนล่ำนะพี่ดูครับคอแอลนะพี่ดูครับ ดูครับคอแอลนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับดูครับเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่ดูครับสระอิจะเหมือนลูกศรธนูเห็นนะพี่ แล้วโหจะปิ้นมาข้างหลังนะพี่นะพี่เห็นไหมครับเห็นไหมโหจะปิ้นมาข้างหลัง แล้วก็มีรอยคูดอย่างเงี้ยพี่จะมีทุกองค์นะพี่ดูครับรอยคูดอย่างเงี้ยพี่ สวยพี่ดูครับต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่ดูครับ โอ้โหกิ่ง ดังเพาะมากพี่ดังเพาะมากเลย ผมเอาแปดร้อยบาทพี่ดูครับองค์จะอ้วนล่ำไม่เล็กไม่ผอมนะครับและพระจะคมชัดนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จ ครับเกศชัยโยครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์หกชั้นนะพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับเป็นพิมพ์หกชั้นนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับองค์นี้ฝุ่นเยอะหน่อยนะพี่ ดูครับสวยเลยครับพี่ ดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า องค์นี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมมีตะกรุดด้านล่างนะพี่ดูครับเล็บ นิ้วเท้านะพี่นิ้วเท้าพี่คมชัดมากพี่ดูครับสวยพี่ ดูครับเห็นไหมพี่นิ้วคมชัดเลยพี่นิ้วคมชัดเลยพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับนิ้วเท้าคมชัดนะพี่นิ้วขาวคมชัดเลยครับพี่สวยพี่สวยเดิมพี่ดูตัวหนังสือคมชัดเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่รายการนี้เอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆพี่ดอเด็กขีดตรงเห็นไหมพี่มีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับ แล้วก็มีขนในหูเห็นไหมพี่ที่ศีรษะก็มีขีดนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับสวยพี่สวยเดิมนะครับดอเด็กขีดตรงนะพี่สวยคมชัดนะครับดูครับเหรียญมีบ่านะพี่ดูขอบนะพี่ดูครับดูครับพี่ เนี่ยดูครับอ่ะเห็นไหมพี่มีบ่าสองฝั่งเลยครับพี่เห็นไหมพี่มีบ่าสองฝั่งเลยครับ สวยเดิมพี่รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับสวยเดิมพี่ เอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญกองพันลำปางนะพี่หลวงพ่อเกษมนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมต่อโค้ดด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะพี่ดูครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยพี่ปีสามหกนะพี่ปีสามหกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเนี่ยพี่ได้มาจากที่เดียวกันพี่แกะจากในสร้อยเข้ามาเลยนะพี่แกะจากในสร้อยเข้ามาเลยนะครับพี่ดูนะครับเขาเรียกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ดูครับอันนี้จะเป็นอ่า พระอาจารย์ขันนะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะพี่ดูนะครับ วัดนกกระจาบนะพี่ดูครับรุ่นแรกนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะวัดนกกระจาบหน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูพี่ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่าเหรียญ <coughs> เมื่อกี้บอกราคาไปยังพี่เมื่อกี้พอดีไปเข้าห้องน้ำพี่ ห้าร้อยพี่ห้าร้อยนะครับเผื่อลืมบอกครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนปศสอง สี่เจ็ดสองนะพี่สองสี่เจ็ดสองนะพี่ดูนะครับ นะครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับ ดูครับ คนสมัยก่อนครับพี่ชอบเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้พี่ ผมเอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่ดูครับดูครับเม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับ ดูครับเนื้อหามวลสารนะพี่เนื้อแตกรายงานด้วยนะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยมากพี่รายการนี้เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งรายการพี่อันนี้เป็นเหรียญระฆังนะพี่เหรียญรูประฆังเอาสี่ร้อยพี่องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ดูนะครับ จังหวัดลำปางนะพี่ดูนะครับ อะไรเส้ง ลี เส้งลีฮอใช่ไหมเส้งลีฮอนะครับพี่ นะครับเป็นรุ่นเส้งลีฮอพี่ด้านหลังมีมังกรนะพี่เอาสี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยพี่ดูครับเนื้อสวยมากพี่เขาเรียกเนื้อผิวอะไรนะพี่ ครับพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับหลังสิงห์นะครับ ดูครับเป็นล็อกเก็ตหลังสิงห์นะพี่ดูนะครับด้านหน้าจะเป็นหลังตะวันแบบนี้พี่ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่พี่โดนแสงจะแวบๆแวบๆนะครับผมเอา สี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่น อ่ารุ่นสามใช่ไหมปีสองหนึ่งนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับมีเม็ดผดแล้วมีขีดคมๆเลยพี่ไม่ใช่เหรียญเมื่อวานนะพี่ได้มาใหม่นะพี่ได้มาใหม่นะครับ เหรียญเมื่อวานปิดไปแล้วนะพี่ดูครับจะมีเส้นหัวแมวที่ที่บ่าวิ่งขึ้นนะพี่เห็นครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ สวยพี่อันนี้จะมีเหมือนเขี้ยวงูเห็นไหมพี่ แล้วมีตัวตัดนะพี่ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ แล้วมีขีดตรงนี้พี่ ดูครับ แล้วมีขีดสอเสือสระอีนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมมากพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อปากกานะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่สวยมากเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับปีสองสี่แปดห้านะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระกุวัดพับนะพี่พิมพ์หันข้างนะพี่ดูครับหรือว่าพิมพ์วันทาเสมานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยเนื้อเก่ากึกเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับวัดหลักสี่นะพี่องค์นี้หูขาดนะพี่ดูนะครับ หูขาดนะเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับเก่ามากพี่เอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยนะพี่องค์นี้ เจ้าของใช้หูขาดเลยพี่สองสี่หกเก้านะพี่ดูครับหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะพี่เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ พี่ดูครับในตัวหนังสือจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่สวยพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับจะมีขีดที่ข้อแขนนะครับรายการนี้ผมเอา เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระ มงคลเทพมุนีนะพี่หรือว่าหลวงพ่อสดนะพี่รุ่นถวายภัตตาหารนะครับดูครับสวยพี่สวยครับเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ สวยเลยครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะพี่อันนี้น่าจะทางจังหวัดพิจิตรนะครับ โอ้โหดูความเก่านะครับพศสองสี่เก้าสองหรือเจ็ดสองเนี่ยพี่ <coughs> ดูนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ เจ็ดสองนะครับสองสี่เจ็ดสองโหดูสภาพนะครับ เก่ากึกนะพี่เอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยครับ เก่าจริงๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังก็สึกเลยนะครับ ดูนะครับ เอาสี่ร้อยบาทพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ อ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดครับ สนใจรายการไหนโทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับผม